อาจารย์บอกว่าสองสามเทียระวังหกเป็นเก้าเด้อ
โอเค
หกเป็นเก้าเด้อ
ครับนี่ยื่นนี่ครับ
ต้องกันระวังเด้อหกหกที่เป็นเก้าเด้อ
ท่านบอก
น่ะ
ถ้าผม เออผมผมได้อีกเจ้าหนึ่งอยู่ผมผมได้หกร้อยอยู่เจ้าละสามร้อย
ได้หกร้อย
เออได้หกร้อยอยู่มาได้ ได้หกร้อยอยู่
แสดงว่า ไอตัวที่เราซื้อนี่
อยู่กรุงเทพฯ พุ่นน่ะอีกเจ้าหนึ่งอ่ะลงไปพุ่นน่ะ
มันไม่ มันไม่อั้นเหรอเนาะ
มันบ่อันมีตัวนี้หรอว่าอันน่ะ
อั้นบ่ เนาะ
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
เออเอาคุณพี่ดวงเฮงไปเนาะ
โอ้ถ้าออกหกศูนย์นี่โอ้
วาย
ก็ดีคักอยู่
<laughs> คักเนอะเนาะ
โอ้อาจารย์ให้แม่น
ผมก็ยังว่ามันใจเลือกทูบมันจะออกนะผมก็ว่า มันเป็นหกเนาะ
ผมก็จุดธูปได้ แปดศูนย์หกเนี่ยมันตรงกับเลขอาจารย์นะ
อืม ครับ
อาจารย์ก็ได้สามหกศูนย์
ครับ
โอ้อันหกศูนย์มานี่คนถือหมดประเทศเลยเนาะประเทศไทยนี่ถือหมดเลยเนี่ยผมว่านะ
เออ ถูกหมดเลยเนี่ย ไม่ว่าเลขตัวของอาจารย์มาเนี่ยไม่ว่าตัวไหนก็ได้นะถูกเยอะแน่นอน แต่เรามั่นใจเนาะมั่นใจว่าหกศูนย์ยังไงก็ต้องโอ้ยเนาะคุณพี่ถูกนะครับเด้อ
ครับ
หกร้อยบาท อ่ะยินดีด้วยยินดีด้วย
อืม หกร้อยหกร้อยบาทอืม
หกร้อย เอางวดนี้ เห็นว่าลูกสาวจุดได้ เก้าศูนย์แล้วครับ
เออ
เก้าศูนย์สองสอง
เก้าศูนย์อ่ะเชิญครับเชิญเก้าศูนย์สอง ซื้ออะไรก็ได้ให้มีศูนย์นะครับเอ้ยไม่ใช่
หรืออะไรให้
ให้ได้
อันนี้อันนี้ได้หนึ่งศูนย์เก้า
เอ้านั่น
อ่าเลขไก่เคียงกันหนึ่งศูนย์
ซื้ออะไรก็ได้ให้ได้
หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าข่อย
เก้า
อ้าว
เก้าศูนย์สอง
อืม
คือ
คืออะไรก็ได้
แล้ววันนี้นะครับ
ประมาณจะเอามันไปถวาย
ซื้ออะไรก็ได้ให้มีเก้างวดนี้
จับใส่ๆกันเลย อันนี้มันมา เออเอาออก
ยืนยันจากคุณพี่อีกทีนะครับว่าคุณพี่ได้ยิน
อันนี้ยังไง
อาจารย์พูดนะครับให้กลับด้วยนะครับระวังจะมีเก้านะให้หกให้เป็นเก้า
นี่ก็มา เอาทั้งสี่เนาะ
แล้วคุณพี่เขาก็ได้จริงๆนะครับ
ว่าไปฟังดู
ดอกไม้ปะหน่อย ใส่ใส่คันเตะ
อันนี้นนท์เขาสิเอาไป
อ๋อใส่
ไหว้
ปู
ท้าวเวสสุวรรณโน
ค่ะ ยก
เชิญครับเชิญครับ
เป็นอย่างเราสิไปไหว
อืม
ย้อนแสงย้อนแสง
มาแม่ มันยังความมีใส่
ปากกามา
ทำบุญกันครับ
เต็มนู้นใส่ได้ไม่รู้ <laughs> นัดกันไปครับ บริการร่วมทำบุญไปห้าร้อยบาท วันนี้ก็ได้ห้าแสนห้าล้านเด้อพี่เด้อ
มา
สาธุโอ้ยหนอ
ความหวังของคนจน
ใช่ใช่
<laughs> ผู้ใดก็มักเนาะเลขนี่มันมัน
โอ้ ได้มาพร้อมเลยแล้วครับนี่
ครับเนี่ยมาขอคนเอง
เอานะครับมาขอต่องวดเลยครับขอต่อเลยขอต่อเลย
เออขอต้องงวดนะ
ขอตัว
อย่าบอกนะมีเก้าอีก
เออถ้ามีเก่าอีกวิ่งเก่า
เต็มที่เลยเนาะ <laughs> ถ้ามีเก้ามาด้วย
เขาออก เก้าแปดศูนย์เนาะคนก็อีกถือหลายนะ
วายเต็มที่แล้ว
แต้มเดียวได้อะ
ครับ
อืมนั่งท่านใดเลยจับน้องนั่งเลย
เดี๋ยวเรามารอลุ้นเลขกับคุณพี่ดวงเฮงจาก ร้อยเอ็ดนะครับเนาะ ถูกไม่เยอะนะครับถูกไม่เยอะแค่หกร้อยบาท
ถูกก็เยอะกับมากคือเก่าเนี่ยศรัทธาเพิ่นอืม
หกร้อยบาทครับ ถ้าเรามั่นใจแล้วเนาะ
อืมจ้าเห็นเฮามั่นใจแล้วบ่ต้องไปอิหยังหลายมากมายให้ถูกก็มาถูกก็มา
มั่นใจแล้ว
อาศัยบารมีเพิ่นตัวเนาะ เด็กต่างๆน่ะบ่ จ้าของจ้า
ร่วมบริจาคไปห้าร้อยครับ
อืม
มาลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกัน
จ้า
ต่องวดต่องวด สาธุสาธุ
อ๋อเฮาเฮาเฮามาอยู่นำเพิ่นนี่
รู้สึกว่า
รอหลุดอีกตัวหนึ่ง
เลขอะไรครับนั่น พี่เลขอะไร
เก้าแปด รอลุ้นอีกตัวหนึ่ง
เก้าอ้าว
เห็นไหม
เก้ามา
นั่นนั่นนั่น
ปู่นี้จะให้นี่
เก้าทั้งสามเอ่อ
จริงนะปู่ อ๋อ
ทูบจุดได้ทั้งเก้าทั้งสามคนนะครับเด้อ
นั่นน่ะเออ เออตรงนาเราเห็นไหม
อืม
โอ้ย
เก้า
เป็นเฮ็ดเป็นเฮ็ดดีเลย
เก้าจริงๆนะครับเนี่ย
ตอนนี้ดี
ห้าอืม
โอเค
เก้า
เป็นครั้งดีเลย
แปดนะ เป็นเลขแปดนะ
เลย
เก้าแปด
หัวคนเนาะ
โอ้ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อก็อือจริงๆนะผม มากราบแกทุกวันนะขอพรจากแกทุกวันนะ ตั้งแต่วันที่มาเลย เสาร์อาทิตย์ที่แล้ว ยอดวิวขึ้นดีมากเลย
บายสีพญานาค ง่ายๆ ผลไม้กับข้าวย่าง
เฮ้ย ทำไรลูก
แปดเก้าแปดนะครับเก้าแปด นี่ของคุณพี่เก้าแปด
อาจารย์มาตีเต้นเฮ้อยู่เนี่ย
อืม
มาลุ้นเลขกันนี่ดิ
ได้ดูเมื่อวานนี้
ตอนตอนที่หกมันมีน้ำเลยฝนตกน้ำนั่นน่ะ
อืม
นางมึงคิดอยู่
เรื่องคนไปลงเนี่ยเป็น งามครับบ่ งามเลย
มายังมายัง ยังยังอีกลูกแปดเก้ามาแล้วเนาะ เก้าแปดเลยครับเก้าแปด อีกตัวนึงจะเป็นศูนย์หรือเป็นหกรอดู เก้าแปดหก อ่ะนะครับมันหมานเฮงๆด้วยครับเด้อมาอีกแล้วนะครับเก้าแปดหกงวดนี้ อ่ะนะครับ ทำร่วมทำบุญไปนะครับห้าร้อยนะครับเนาะแบงค์ห้าร้อยนะขอให้คุณพี่โชคมันหมานนะครับมือนี้เด้อเด้อ หาซื้อไปก่อนอันดับแรกเก้าอะไรก็ได้ เฮ้ยไม่ <laughs> ซื้ออะไรก็ได้มีเก้าครับผม ไปละน้องฉัดน้องฉัด พูดเก่งเก่ง
เพิ่น ผู้มันให้ กลับหัวไปแล้วหกหกกับเก้ากับตัวเดียวกันคืองวดเมื่อหันครับ
ครับ มาด้วยกันนี่เนาะมาคู่เลยไม่แน่นะอาจจะซื้อเก้าหกก็ได้เนาะ
ครับว่า เมื่อหันผมมาจุดได้ศูนย์หก
อืม
เนี่ยอันนี้ก็แปดหกมันอาจจะเป็นกลับหัวเป็นเก้าอีกแปดเก้าก็มาได้
ครับ ครับ น่าจะเป็นไปได้เอ้าขอบคุณมากครับเอาขอให้พี่คุณพี่
ครับ ครับผม
เฮงๆมันหมาในงวดนี้เด้อนะครับหลังจากที่ถูกกับ ได้ยินนะครับได้ยินในไลฟ์สดในคลิปพวกเรานี่แหละว่าให้กลับนะครับเป็นเลขที่จะต้องกลับ แกก็เอาไปกลับจริงๆเนาะ เก้าศูนย์นะครับได้นิดหน่อยนะครับได้มาหกร้อยบาท สองเจ้าอ่ะงวดนี้ขอให้คุณพี่เขาเฮงๆครับโอ้เลขสวยนี่นี่
เลขสวยเนาะ
เลขสวยมากเลขสวยมากอ้าวนะครับทีมแรกที่เดินทางมาแก้บนนะครับด้วยผลไม้เก้าอย่างที่ตำหนักอาจารย์นอตตี้นะครับเนาะ
คือ สามหกศูนย์แต่ว่าหกนี่เป็นเก้าครับ
เนาะได้พี่ได้ยิน
อาจารย์อาจารย์บอกว่าสองสามเทีย ระวังหกเป็นเก้าเด้อ
โอเค
หกเป็นเก้าเด้อต้องกันไว้
ครับนี่ยืน ครับยืนยันจากคุณพี่เนาะ
ครับ
พี่ก็เลยถูกมาหกร้อยบาทเต็มๆอ่ะขอบคุณครับขอบคุณพี่ครับ
ครับผม ครับ